พัดลมระบายถ่ายเทอากาศมีความจำเป็นมากในช่วงภาวะขณะนี้นะครับ หลายที่หลายแห่งไม่ว่าศูนย์ราชการโรงเรียนโดยเฉพาะโรงเรียนนะครับช่วงนี้ก็มีการเปิดเทอมแล้วนะครับก็มีหลายแห่งก็มีเรียนออนไลน์ onsite สลับกันไปณโรงเรียนแห่งนี้ก็เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีนะครับเป็นโรงเรียนตัวอย่าง ที่ดีโรงเรียนหนึ่งนะครับเพราะว่าเครือข่ายผู้ปกครองที่เนี่ยเข้มแข็งมากนอกจากจะส่งบุตรหลานมาเรียนในช่วงนี้นะฮะในสถานการณ์โควิดช่วงนี้นะครับ ก็เป็นห่วงบรรยายนอกจากจะส่งใจมาด้วยและยังส่งพัดลมมาอีกนะครับพัดลมก็มีหลากหลายรุ่นนะครับทั้งพัดลมตั้งพื้นพัดลมติดผนังพัดลมติดเพดานนะครับก็ เป็นความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีนะผมดูแล้วเป็นการทำงานของเครือข่ายผู้ปกครองที่เข้มแข็งมากนะครับเป็นห่วงเป็นใยลูกหลานสนับสนุนช่วยเหลือกันและกันนะครับแม้กระทั่งในช่วงนี้ถึงแม้จะมีสถานการณ์โควิดนะฮะคือเน้นสำคัญนะครับการทำงานเครือข่ายผู้ปกครองถ้ามีความสามัคคีกลมเกลียวกันนะครับ ทุกอย่างก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อย่างโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยช่วงนี้ ช่วงโควิดสถานการณ์เป็นอย่างนี้เราไม่กลัวนะครับเรารวมพลังกันนะครับนอกจากส่งบุตรหลานมาเรียนแล้วนะส่งกำลังใจมาแล้วนะครับ เพิ่มความปลอดภัยเพิ่มความระมัดระวังดูแลช่วยเหลือกันก็มีการส่งพัดลมระบายอากาศเข้ามาด้วยนะครับให้บุตรหลานท่านมาเรียนนะครับจะได้อากาศถ่ายเทปลอดโปร่งโล่งสบายนั่งเรียนนะครับอากาศดีนะฮะ สิ่งสำคัญคือความสามัคคี นำพาซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างสามารถฟันฝ่าอุปสรรคได้ทั้งหมดนะครับอันนี้ฝั่งนี้ก็เป็นพัดลมติดผนังนะครับ สามารถติดผนังอันนี้รอทำการติดตั้งส่วนด้านนี้ก็จะเป็นพัดลมตั้งพื้นนะครับที่จะใช้ในการนั่งเรียนของเด็กนักเรียนในแต่ละจุดนะครับเพราะการเรียนนั้นจะมีการนั่งในที่อากาศที่โล่งนะครับไม่ว่าจะเป็นตามลานตามต้นไม้หรือตามจุดต่างๆที่เราจะจัด ในการเรียนการสอนให้มันอากาศถ่ายเทที่สะดวกในสถานการณ์โควิดขณะนี้นะครับ เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเห็นว่าความสามัคคีคือพลัง พลังจะสู้และฝ่าฟันได้ทุกปัญหาทุกอุปสรรคครับ